สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Anyatarott นักอ่านไพ่ค่ะ ดูดวงรายวันดูดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันจันทร์ที่ 17 พฤศจิกายน พศ 2568 ค่ะคำพยากรณ์เป็นการอ่านแบบโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งสำหรับคนที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยค่ะ ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการใช้ชีวิตเพิ่มข้อคิดในแต่ละวันค่ะสำหรับคนที่สนใจดูดวงส่วนตัวหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวแอดไลน์กันเข้ามาได้ค่ะ ID Line ขึ้นหน้าจอให้แล้วค่ะสำหรับคนที่เข้ามากันแล้วก็รับชมรับฟังไปพร้อมๆกันได้เลยค่ะ เริ่มตั้งแต่คนวันอาทิตย์ค่ะคนวันอาทิตย์อิทธิพลของสองถ้วยบ่งบอกในเรื่องของความสุขความเข้าอกเข้าใจการดูแล take care นะคะ หรือไพ่ใบนี้ยังบ่งบอกว่าอาจจะมีช่องทางโอกาสดีๆนะคะ สิ่งดีๆเข้ามาก็ได้ด้วย10ดาบนะคะนะการสิ้นสุดนะคะนะจุดจบแล้วก็การเริ่มต้นใหม่นั่นเองนะคะ อิทธิพลของ10ดาบเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของสุขภาพด้วยนะ วันนี้อาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับหลังปวดหลังช่วงบ่าช่วงไหล่ช่วงเอวกระดูกสันหลัง หรือบางคนนะคะ ก็เรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับการปลูกสร้างก็ได้นะ การต่อเติมบ้านที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หรืออาจจะได้รับข่าวการเจ็บการป่วยการเป็นการตายของใครบางคนเข้ามาก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ราชินีถ้วยวันนี้จะทำอะไรต้องรอบคอบนะคะ เพิ่มความรอบคอบ เพิ่มความระมัดระวังนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของงานที่เกี่ยวข้องกับตัวเลขเอกสารนะคะ หรืองานต่างๆนะคะ เรียกว่าถ้าเรามีความรอบคอบนะคะ ในการตรวจทานในการดูสิ่งต่างๆ เพิ่มความระมัดระวังแล้วปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันก็อาจจะน้อยลงนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการงานวันนี้ยังถือว่ามีความมั่นคงอยู่ อาจจะมีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น หรืออาจจะจบจากงานเก่าเพื่อที่จะเริ่มต้นงานใหม่โปรเจกต์ใหม่นั่นเองนะคะ การค้าการขายก็เรียกว่าไม่ได้ถึงกับเงียบซบเซาเนาะยังมีลูกค้าวนเวียนแวะเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดกันเลยทีเดียวค่ะ ส่วนการเงินในช่วงนี้นะคะ ก็เรียกว่าใครที่การเงินตึงก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงิน แต่ก็ต้องวางแผนในเรื่องของการเงินให้ดีด้วยนะ เพราะว่าบางคนเนี่ยนะคะหนี้สินภาระรุมเร้าเข้ามาหนักหนาสาหัสเหลือเกิน โชคลาภพอมีอยู่บ้างค่ะ ตัวเลขจาก คนตายนะคะจะให้โชคค่ะ ส่วนความรักอิทธิพลของสองถ้วยถือว่าเป็นความรักที่ดีนะในวันนี้มีความเข้าอกเข้าใจกันบางคู่ที่มีปัญหากันก็มีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดมาคุยนะคะมาทำความเข้าใจหรือปรับความเข้าใจซึ่งกันและกัน หรือถ้าเป็นคนโสดมีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจค่ะ อาจจะพบรักกับคนที่เขาเรียกว่าเป็นพ่อไม้แม่ไม้นะคะ คนที่ผ่านการผิดหวังในเรื่องของความรักมาก่อนนั่นเอง หรืออาจจะเป็นคนเก่ารักเก่าที่มีโอกาสวนๆเวียนๆกลับมาอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะคะ สุขภาพเหมือนที่บอกนะคะ อิทธิพลของ10ดาบเนี่ยเนาะเรียกว่าบางคนอาจจะเกี่ยวข้องกับการฉีดยาปลูกฝีฝังเข็มก็ได้ด้วยนะคะ หรือคุณผู้หญิงอาจจะเกี่ยวข้องกับการทำศัลยกรรมนะคะ วันนี้แนะนำว่าให้คนวันอาทิตย์ไปบริจาคโลหิตนะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับคนวันอาทิตย์ หรือจะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการล้างป่าช้าวัดนะคะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับการเป็นจิตอาสานะคะ ช่วยเหลือสังคมช่วยเหลือคนหมู่มากก็ได้ด้วยค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอาทิตย์ค่ะ ลองปรึกษาผู้เชี่ยวชาญในเรื่องที่เธอกังวลดูนะ เลขหน้าไพ่มีเลข2มีเลข0และเลข1ค่ะ มาดูคนวันจันทร์กันบ้างค่ะคนวันจันทร์อิทธิพลของสองเหรียญภาวะพะวงห่วงหน้าห่วงหลังนะคะ มันมีความวิตก มันมีความสับสนเข้ามา เกิดความไม่มั่นใจไม่แน่ใจกับบางสิ่งบางอย่างบางเรื่องราว หรือช่วงนี้อิทธิพลของสองเหรียญการเงินค่อนข้างจะหมุนเลยทีเดียวนะ ได้มาหมุนไปหมดไปนะคะ จ่ายไป คิงถ้วยนะคะ เฝ้ารอเฝ้าคอยนะคะ เรื่องราวบางสิ่งบางอย่างจากทางไกล หรืออาจจะกำลังรอคอยข่าวดีก็ได้นะ คิงถ้วยเนี่ยดวงมักจะเกี่ยวข้องกับผู้ชายลักษณะท้วมๆนะคะ จะเข้ามาส่งผลมามีอิทธิพลนะคะ บางคนก็อาจจะเข้ามาช่วยเหลือเข้ามาอุปถัมภ์หรือบางคนอาจจะเข้ามาเพื่อสร้างปัญหาสร้างความหนักอกหนักใจให้กับตัวเรานั่นเองนะคะ ช่วงนี้ก็เรียกว่าทำอะไรมันดูติดติดขัดขัดนะคะ ห่วงหน้าห่วงหลังไปหมดมันดูหงุดหงิดใจนะคะ ยังไงวันนี้ก็จะทำอะไรนะคะ คิดหน้าคิดหลังให้ดีวางแผนให้ดี คิดก่อนการลงมือทำคิดก่อนการตัดสินใจนะคะ ปัญหามันจะได้ไม่บานปลาย แล้วก็จะไปออกหน้าออกตาช่วยเหลือใครก็คิดหน้าคิดหลังให้ดีก่อนนะคะ เดี๋ยวสุดท้ายตัวเราเนี่ยอาจจะเดือดร้อนนะคะ เพราะว่าการที่ไปช่วยเหลือคนอื่นได้ เพราะเด็กถือดาบเขาเรียกว่าใจกล้านะคะ ใจกล้าบ้าบิน รักพวกพ้องนะคะ รักเพื่อนฝูงนะคะ เพราะฉะนั้นก็อาจจะเดือดร้อนเพราะว่าบุคคลรอบข้างนะคะ หรือว่าบุคคลอื่นก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะการงานมันมีความเหนื่อยๆล้าๆเบื่อเบื่อเซ็งเซ็งบางคนนี่ไม่พร้อมที่จะทำงานเลยนะ ไม่มีอารมณ์ร่วมในการทำงานนะคะ ร่างกายไม่พร้อมนะคะ ยังไงก็เพิ่มความตื่นตัว เพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนิดหนึ่งนะ ใครที่รองานอยู่ยังอยู่ในช่วงของการรอนะคะ การค้าการขายวันนี้อาจจะดูเงียบๆซบเซาไปนิดนึงค่ะ ส่วนการเงินก็ต้องวางแผนให้ดีด้วยนะคะ แต่อิทธิพลของ2เหรียญเนี่ยยังถือว่ายังมีเงินเข้ามาให้หมุนนะคะ แต่ก็ต้องวางแผนให้ดีด้วย หรือการเงินวันนี้อาจจะหมดไปกับบริวารนะคะ ลูกหลานนั่นเองนะคะ อาจจะมีคนเข้ามาหยิบมายืมมาขอความช่วยเหลือ จะช่วยเหลือใคร จะเอ็นดูใครก็อย่าลืมเอ็นดูตัวเองก่อนก็แล้วกัน โชคลาภพอได้ค่าขนมค่ะ ตัวเล็กจากคนรักค่ะ ความรักนะคะ วันนี้ความรักมันดู เขาเรียกว่าสั่นคลอนนะคะสำหรับบางคู่ก็แล้วกันเนาะรักมันดูสั่นคลอนรักมันดูไม่มั่นคงมันดูไม่เหมือนเดิมมันดูไม่เท่าเดิมมันดูเหงาเหงานะคะมันดูโดดเดี่ยวมันดูอ้างว้างเสียเหลือเกินนะคะบางคนนี่เรียกว่าอยู่ด้วยกันก็จริงนะแต่มันดูเหงาเหงานะคะใจคอมันห่อเหี่ยวยังไงบอกไม่ถูกในเรื่องของความรักเรียกว่าอาจจะไม่ได้ค่อยพูดได้คุยกันหรือเปล่าในช่วงนี้หรือพูดจาอะไรกันไม่ค่อยจะเข้าหูนะคะยังไงก็หนักนิดเบาหน่อยต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันนะรักจึงจะไปต่อได้ค่ะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณมีคนคุยเข้ามานะแต่ถ้าถามว่าถูกใจไหมคุณก็อาจจะยังไม่ได้ถูกใจเลยทีเดียวหรือบางคนเนี่ยนะคะคุยสองเลยทีเดียวนะรักพี่เสียดายน้องไม่รู้ว่าจะเลือกใครดีนะคะสุขภาพวันนี้นะคะก็เรียกว่าอาจจะมีอาการมึนๆงงๆวิงเวียนศีรษะปวดเมื่อยตามเนื้อตามตัวอยู่บ้างเนาะมันไม่ค่อยสบายตัวนะคนวันจันทร์วันนี้นะคะถ้าตามหน้าไพ่บอกว่าไม่ค่อยสบายตัวเท่าไหร่นะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันจันทร์บ้างค่ะ เธอควรให้เวลากับครอบครัวบ้างค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข2มีเลข5และเลข1ค่ะ มาดูคนวันอังคารค่ะ คนวันอังคาร1ถ้วยนะคะอุดมสมบูรณ์นะคะอ้วนท้วนอาหารของกินขนมนมเนย1ถ้วยเนี่ยบ่งบอกในเรื่องของความสุขนะแล้วก็เรียกว่ามิตรภาพที่ดีนะคะเรื่องราวดีๆนะคะที่เรียกว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในวันนี้ค่ะการงานยังคงมีความโดดเด่นนะคะการประชุมการพูดคุยกันในเรื่องของงานนะคะหรือว่าการจัดสรรการแบ่งงานกันนะคะสามเหรียญเนี่ยการค้าขายยังมีลูกค้าแวะเวียนวนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะในช่วงนี้คุณอาจจะเจอกับใครบางคนที่เข้ามาสร้างพลังบวกนะคะสร้างแรงกำลังนะคะสร้างแรงบันดาลใจให้กับตัวคุณทำให้มีเรี่ยวมีแรงในการฮึกเหิมนะคะในการที่จะต่อสู้ในการที่จะทำงานนั่นเองนะคะอาจจะมีความคิดใหม่ๆเกิดขึ้นก็ได้นะไอเดียใหม่ๆนะคะก็เรียกว่าจะมีการเริ่มต้นที่ดีในวันนี้นะคะวันนี้เป็นวันที่สดใสสำหรับคนวันอังคารเลยทีเดียวนะเรียกว่ามีความสุขกับงานนะคะกับในส่วนที่ตัวเองทำนะคะได้เพื่อนร่วมงานที่ดีนะคะมีมิตรภาพดีๆเกิดขึ้นนะคะหรืออาจจะมีการเซ็นสัญญาข้อตกลงสิ่งต่างๆเข้ามาก็ได้เรียกว่าทุกๆอย่างในวันนี้ค่อนข้างจะราบรื่นเลยทีเดียวนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะก็เรียกว่ามีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามาแต่จะมากหรือน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญและกรรมของแต่ละบุคคลด้วยนะตัวเลขจากเอกสารจะให้โชคนะคะเรียกว่าการเงินวันนี้ยังมีความอุดมสมบูรณ์ในเรื่องของการเงินหรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของคำว่าเงินปันผลนะคะ เงินส่วนแบ่งนะคะ เงินค่าคอมมิชชั่นเข้ามาด้วยนะคะ ก็เรียกว่าเก็บเล็กผสมน้อยไปนะคะ ในเรื่องของการเงินส่วนความรักนะ ถือว่าโดยภาพรวมเป็นรักที่ดีนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันเป็นแรงกำลังคอยผลักดันนะคะ คอยให้กำลังใจซึ่งกันและกัน แล้วพวก Judgment เนี่ยเขาเรียกว่าเป็นคู่กันนะ คู่ที่ติดตามกันมาทุกภพทุกชาตินะคะ ใครที่มีปัญหาไม่เข้าใจกันมีโอกาสที่จะได้กลับมาพูดคุยนะคะ ปรับความเข้าใจกันให้อภัยกันค่ะ หรือถ้าเป็นคนโสด เรียกว่ามีโอกาสที่จะได้พบคนถูกใจนะ อาจจะเป็นคนเก่ารักเก่านะคะ หรือรักต่างวัยก็ได้ด้วยค่ะ ในวันนี้เรียกว่าบางครั้งเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บ เจอปุ๊บรู้สึกถูกใจปั๊บเลยทีเดียวนะ สุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ บางคนอยู่ในช่วงของการฟื้นฟูสุขภาพร่างกายด้วยนะ หรือวันนี้บางคนอาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปทำบุญไปไหว้พระไปขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะ วันนี้คิดดีทำดีนะคะ มันก็จะมีเรื่องราวดีๆเข้ามาในชีวิตคุณเช่นกันค่ะ มาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันอังคารค่ะ มั่นใจในตัวเองหน่อยค่ะ เลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข3และเลข0ค่ะ มาดูคนวันพุธบ้างค่ะ คนวันพุธอิทธิพลของ5ดาบกดดันนะ วันนี้ดูเครียดนะคะ ดูอึดอัดนะคะ หรือ5ดาบเนี่ยคนวันพุธมักจะกดดันตัวเองนะ เรียกว่า กดดันในเรื่องของงานนะคะ The Sun นะคะ มีงานใหม่นะคะ มีโปรเจกต์ใหม่เข้ามา ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะจะทำได้ไหม จะผ่านไปได้หรือเปล่านะคะ บางครั้ง มันมีความขาดความมั่นใจขาดความเชื่อมั่นในตัวเองนะ แต่ข้างนอกเนี่ยนะคะ ดูเข้มแข็งแข็งแกร่งเลยทีเดียวนะ 5 ดาบนะคะ แต่ภายในใจนี่มันมีความลังเลวิตกเกิดขึ้น หรืออิทธิพลของไพ่ The Sun มีดวงของการเดินทางนะคะ บางคนเดินทางไปติดต่องานกับลูกค้านอกสถานที่นะคะ เดินทางไปต่างจังหวัด หรืออาจจะเดินทางไกลถึงต่างประเทศก็ได้ด้วยนะ เรียกว่าวันนี้ชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้นะคะ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปไหนวันนี้เรียกว่าแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ แต่ก็อาจจะมีการเลทการเลื่อนในเรื่องของการเดินทางมีปัญหาจุกจิกเข้ามาเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะคะ ส่วนการงานนะคะ การงานนี้เรียกว่าต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันนะ โดยเฉพาะงานที่ทำกันแบบเป็นกลุ่มเป็นทีมนะคะ อะไรที่เราไม่รู้นะคะ ก็ต้องสอบถามผู้รู้มองหาผู้รู้บ้าง หรือบางสิ่งบางอย่างเนี่ยคนวันพุธอิทธิพลของ5ดาบเป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างจะดื้อบางสิ่งบางอย่างเราก็ต้องรับฟังเรื่องราวนะคะคำติชมคำแนะนำจากคนรอบข้างด้วยนะคะ หรือว่าวางคำว่าศักดิ์ศรีเนี่ยลงบ้างนะคะ คนวันพุธเนาะเรียกว่าต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนนะคะ ในวันนี้ต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนร่าเริงแจ่มใสไปมาลาไหว้นะคะ มันจะทำให้ปัญหาสิ่งต่างๆเนี่ยที่มีอยู่จะคลี่คลายทุเลาเบาบางลงไปได้นั่นเองนะคะเพราะตำแหน่งเพื่อนร่วมงานก็ถือว่าไม่ได้เสียนะไม่ได้ส่งผลนะคะตำแหน่งหัวหน้างานผู้บังคับบัญชาให้การผลักดัน แต่ตัวคนวันพุธเนี่ยค่อนข้างจะดูเคร่งเครียดนะคะ วันนี้เรียกว่ากดดันตัวเองนั่นแหละนะ บางคนกดดัน ในเรื่องของงานนะคะกดดันในเรื่องของการรองานบางคนอยากจะให้มีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงบางอย่างที่ดีเกิดขึ้นหรืออาจจะกำลังรอคอยการเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างแบบลุ้นๆแบบใจจดใจจ่ออยู่นั่นเองนะคะ ส่วนการเงินนะคะการเงินเนี่ยเรียกว่ามีรายได้ที่ดีเข้ามาจากหลากหลายช่องทางนะแต่ด้วยหนี้สินภาระที่ตัวเองมีอยู่นะคะมันก็เลยทำให้อาจจะรู้สึกว่าเครียดนะคะกดดันในเรื่องของการเงินด้วยนะคะคนวันพุธมีโชคลาภลอยเข้ามานะคะเรียกว่าตัวเลขจาก ทะเบียนรถนะคะมีโชคต่างถิ่นต่างแดนมีโชคจากออนไลน์นะคะคนวันพุธส่วนความรักนะคะความรักวันนี้ถือว่า โดยภาพรวมของความรักเป็นความรักที่ดีนะไม่ได้แย่นะคะแต่บางคู่อาจจะแค่ไม่มีเวลาให้กันอยู่ห่างไกลกันนะคะมันก็เลยทำให้อาจจะมีความห่างเหินเกิดขึ้นเหมือนที่บอกคนวันพุธวันนี้คุณดูเคร่งเครียดไปหมดไงมันก็เลยไปส่งผลหรือว่าไปมีอิทธิพลในเรื่องของความรักด้วยนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดนะคะคนโสดเนี่ยคุณลองเปลี่ยนบุคลิกดูนะเปลี่ยนบุคลิกจากความเข้มขรึมนะคะเปลี่ยนเป็นคนที่สดใสร่าเริงนะคะ เรียกว่ายิ้มนะคะยิ้มสนุกสนานเฮฮาคุณจะเป็นที่รักของใครหลายๆคนได้ไม่ยากเลยทีเดียวนะเพราะลึกๆแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเสน่ห์ในตัวเองอยู่แล้วนะคะเรียกว่ามีคนแอบชอบแอบมองนะคะแอบปลื้มคุณอยู่นะคะแต่ตัวคุณเองอาจจะยังไม่ได้เปิดใจให้กับใครในวันนี้เนาะสุขภาพนะคะคนวันพุธจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับบ่าไหล่นะคะปวดบ่าปวดไหล่ตึงๆช่วงต้นคอนะคะบางคนเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเส้นด้วยนะคะเขาเรียกว่า บางครั้งเกิดจากความเครียดสะสมนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพุธค่ะ อย่ากังวลไปเลยกระแสการเงินกำลังหลั่งไหลเข้ามาในชีวิตเธอแล้วค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข5มีเลข9และเลข1นะคะวันนี้คนวันพุธขอพรกับองค์พระพิฆเนศนะคะไพ่เดอะซันเนี่ยขอพรกับองค์พระพิฆเนศนะคะ ปัญหาที่มีอยู่ก็อาจจะคลี่คลายทุเลาเบาบางลงนั่นเองเนาะ มาดูคนวันพฤหัสกันบ้างค่ะคนวันพฤหัสราชินีดาบนะคะเข้มแข็งแข็งแกร่งนะคะกล้าคิดกล้าตัดสินใจนะคะ6ไม้เท้าการได้รับการยอมรับจากคนหมู่มากนะคะมีชื่อเสียงโด่งดังนะคะแล้วก็6ไม้เท้าการงานเนี่ยค่อนข้างจะราบรื่นเลยทีเดียวหรือใครที่รองานมีโอกาสที่จะได้รับข่าวดีในเรื่องของงานนะคะความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมนะคะเรียกว่าขยันอดทนนะคะคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากนะคะคุณมีโอกาสที่จะได้ในสิ่งที่คุณต้องการเนี่ยไม่ยากเลยนะคะขอให้คุณมีความเชื่อมั่นในตัวเองศรัทธาในตัวเองนะคะมีความมุ่งมั่นจริงจังกับทุกๆอย่างนะคะ ทุกๆเรื่องราวนะคะเดี๋ยวทุกๆอย่างมันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีเพราะอิทธิพลของ6ไม้เท้าเห็นไหมคะการได้รับการยอมรับนะคะหรือการได้รับการสนับสนุนจากผู้บังคับบัญชาจากหัวหน้างานนั่นเองนะคะก็ถือว่าการงานยังมีความโดดเด่นนะคะแล้วก็มั่นคงอยู่การค้าการขายก็เช่นกันเด่นไม่แพ้กันนะคะวันนี้ก็เรียกว่ามียอดออเดอร์เข้ามานะคะตลอดเข้ามาอยู่เรื่อยๆเลยทีเดียวค่ะหรือถ้าการเงินเนี่ยนะคะเรียกว่า ขยันเข้าไว้นะคะการเงินมีแนวโน้มที่จะดีขึ้นการเงินหลักๆจะได้มาจากความรู้ความสามารถของตัวเองเสียมากกว่าใครที่ชอบเสี่ยงโชคก็ลองไปดูตัวเลขจากทะเบียนรถก็แล้วกันนะส่วนความรักนะคะถือว่าโดยภาพรวมวันนี้คนวันพฤหัสคุณไม่ได้โฟกัสไปในเรื่องของความรักเท่าไหร่นะคะเรียกว่ามองไปในเรื่องของคำว่าอนาคตนะคะการสร้างครอบครัวการสร้างความมั่นคงให้กับครอบครัวมากกว่านะคะในช่วงนี้รวมถึงคนรักของคุณเขาก็มีความเข้าอกเข้าใจในตัวคุณนะคะเพราะฉะนั้นก็เรียกว่ายอมรับซึ่งกันและกันได้นะคะมีความเชื่อมั่นในกันและกันนั่นเองค่ะถ้าเป็นคนโสดนะคะวันนี้คุณค่อนข้างจะโสดนะแต่ก็มีคนแอบชอบแอบปลื้มนะคะแอบเป็น FC นะคะหรือแอบมองคุณอยู่นั่นเองเรียกว่าเป็นคนใกล้นะอาจจะเป็นคนในที่ทำงานในสถาบันเดียวกันนั่นเองนะคะสุขภาพโดยภาพรวมถือว่าสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีค่ะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันพฤหัสค่ะ การลงทุนที่ดีที่สุดคือการลงทุนในตัวเธอเองเพราะความรู้เป็นทรัพย์สินเดียวที่ไม่มีใครนำไปจากเธอได้ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข1มีเลข6และเลข1ค่ะ มาดูคนวันศุกร์ต่อนะคะคนวันศุกร์อิทธิพลของ Tower นะคะ Tower วันนี้อาจจะมีงานด่วนงานเร่งหรือว่าเหตุการณ์เฉพาะหน้าเกิดขึ้นนะคะเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เราอาจจะไม่ได้มีในเรื่องของการวางแผนเอาไว้หรือข่าวๆนะคะที่ทำให้เรารู้สึกตกอกตกใจนั่นเองนะคะ Tower เนี่ยต้องระมัดระวังในเรื่องของอารมณ์คำพูดนะคะเรียกว่าอย่าฉุนเฉียวอย่าหัวร้อนนะวันนี้คนวันศุกร์นะคะแล้วก็อย่าทำอะไรที่มันดูสุ่มเสี่ยงจนเกินไปด้วยนะคะมันจะก่อเกิดซึ่ง ผลลัพธ์ที่ไม่ค่อยดีนะคะคนวันศุกร์วันนี้นะเรียกว่าเจ็ดดาบเนี่ยอาจจะมีความลับบางสิ่งบางอย่างปกปิดอยู่หรือเปล่าระวังความลับจะถูกเปิดเผยได้นะคะหรืออิทธิพลของเจ็ดดาบวันนี้ทำอะไรมันดูเหมือนมีคนคอยขัดแข้งขัดขาอยู่ตลอดนะมีคนคอยจับผิดอยู่ตลอดเลยทีเดียวนะคะ ก็เรียกว่าคนวันศุกร์วันนี้ก็รอบคอบหน่อยละกันนะรอบคอบระมัดระวังนะคะวางแผนนะคะในเรื่องของงานแล้วก็ดูในเรื่องของเอกสารให้ดีนะคะเรียกว่าอาจจะมีงานด่วนงานเร่งนะคะหรือว่ามีเหตุการณ์ที่ทำให้เราต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าเกิดขึ้นนะคะเครื่องมือสื่อสารนะคะเครื่องใช้สำนักงานอาจจะมีเหตุให้ต้องพังให้ต้องซ่อมนะคะเน็ต Wi-Fi อาจจะเกิดการล่มนะคะมันก็เลยอาจจะสร้างปัญหานะคะทำให้หัวร้อนหงุดหงิดใจเกิดขึ้นนั่นเองนะคะตั้งสตินะเดี๋ยวทุกอย่างมันจะผ่านไปได้นะคะรวมถึงงานบางอย่างอะไรที่เราไม่รู้นะสอบถามผู้รู้สอบถามหัวหน้างานนะคะเพื่อที่ปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยมันจะได้แบบ น้อยนะคะนะมันจะได้แบบไม่เยอะแยะมากมายเกินกว่าที่เราจะรับผิดชอบได้นะคะหรือบางคนวันนี้นะเรียกว่าอาจจะมีในเรื่องของการถูกโยกย้ายแบบกระทันหันหรือเปล่าอาจจะมีคำสั่งนะคะแบบเร่งด่วนลงมาคำสั่งแบบสายฟ้าแลบก็ได้นะคะส่วนการเงินอิทธิพลของ6เหรียญยังถือว่าการเงินมีเข้ามาเนาะแต่มันมีค่าใช้จ่ายที่มันมากกว่าหรืออาจจะมี ค่าใช้จ่ายที่แบบด่วนนะคะนะแบบเร่งเข้ามานะคะค่าใช้จ่ายที่มันนอกเหนือบัญชีที่เราวางแผนเอาไว้ด้วยนะคะถ้าจะลงทุนอะไรในช่วงนี้ก็เรียกว่าดูให้ดีก็แล้วกันนะการลงทุนมีความสุ่มเสี่ยงนะคะแล้วก็การเงินนะคะก็ต้องระมัดระวังเนาะถ้าไปในสถานที่อโคจรสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะ เรียกว่าข้าวของอาจจะเกิดการตกหล่นสูญหายได้ข้าวของมีค่าก็ต้องดูให้ดีนะคะเรียกว่าอิทธิพลของ6เหรียญเนี่ยถือว่ามีรายได้เข้ามาเนาะมีคนอุปถัมภ์ในเรื่องของการเงินอยู่แต่ก็อาจจะไม่ได้มากมายนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าวันนี้ถ้าในเรื่องของโชคก็อาจจะมีนะแต่อาจจะมีทุกข์ก่อนแล้วถึงจะมีโชคเขาเรียกว่าทุกขลาภนะคะหรือมีโชคแล้วมีทุกข์ก็ได้ด้วยค่ะส่วนความรักนะคะใครที่แอบมีกิ๊กแอบมีคนคุยนะคะก็ต้องระมัดระวังนะคะเรียกว่าคนรักอาจจะจับได้นะคะในช่วงนี้ดูเหมือนคนรักไม่ค่อยจะไว้ใจคนวันศุกร์นะหรือพูดคุยอะไรกันช่วงนี้มันดูค่อนข้างจะแบบมีปากมีเสียงกันตลอดนะคะขัดหูกันตลอดเลยทีเดียวนะคะบางคนไม่ได้นอกใจแฟนนะแต่อาจจะแอบเม้มเงินแอบเก็บเงินหรือเปล่านะคะวันนี้แฟนอาจจะหาเจออาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยตกใจอะไรแบบนั้นก็ได้ด้วยนะ ส่วนคนโสดนะคะดูให้ดีนะคะวันนี้มีคนเข้ามาเนาะ ดูให้ดีด้วยนะคะว่าไอ้คนที่เข้ามาเนี่ยเขาโสดสนิทหรือเปล่านะคะเดี๋ยวจะกลายเป็นว่าตกไปเป็นบุคคลที่3มือที่3ของคนอื่นโดยที่เราไม่ได้ตั้งใจหรือว่าไม่ได้รู้ตัวเลยนั่นเองค่ะสุขภาพนะคะวันนี้เดินทางไปไหนก็ตรวจเช็คสภาพรถให้ดีด้วยนะจะได้ไม่ไปเกิดความหงุดหงิดใจระหว่างทางนะคะแล้วก็คนวันศุกร์ดื่มน้ำทานน้ำเยอะๆนะคะเพราะว่า Tower เนี่ยมันมีอิทธิพลเกี่ยวข้องกับพวกภายในร่างกายนะคะน้ำเลือดน้ำหนองไม่ดีนะคะฮอร์โมนนะคะภายในร่างกายหรือกินทานอาหารก็ต้องระมัดระวังท้องร่วงท้องเสียด้วยนะคะกินร้อนช้อนกลางนะคะดูแลในเรื่องของโภชนาการอาหารการกินนิดนึงมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันศุกร์ค่ะ ฝึกนะคะฝึกทุกวันแล้วเธอจะชำนาญไปเองค่ะอะไรที่เราไม่เก่งเนาะหรือว่าทำไม่เป็นก็ต้องหมั่นฝึกฝนก็แล้วกันนะคะคุณมีโอกาสที่จะเป็นผู้รู้นะคะแล้วก็เป็นคนเก่งแล้วก็มีความชำนาญได้ค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข6มีเลข7และเลข6นะคะวันนี้คนวันศุกร์นะคะแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญนะคะกรวดน้ำให้กับตัวเองให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายหรือจะทำบุญที่เกี่ยวข้องกับโรงพยาบาลนะคะก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ มาดูคนวันเสาร์ค่ะ คนวันเสาร์สองไม้เท้านะคะไพ่ใบนี้บ่งบอกในเรื่องของการเฝ้ารอเฝ้าคอยเรื่องราวข่าวดีสิ่งต่างๆนะคะสองไม้เท้าเนี่ยยังเป็นไพ่ของคำว่าการยืนอยู่กับที่นะแต่อาจจะมีความคิดนะคะความมุ่งมั่นนะคะกับบางเรื่องราวกับบางสิ่งบางอย่างอยู่หรือเปล่าเรียกว่ามีการวางแผนอยู่ในช่วงนี้เนาะบางคนอาจจะกำลังรอคอยในเรื่องของการเดินทางนะคะ หรือนะคะรอคอยในเรื่องของข่าวดีจากทางไกลก็ได้ด้วย อิทธิพลของ6ดาบนะคะก็เรียกว่าช่วงนี้ก็จะเดินทางไปไหนก็ต้องระมัดระวังในเรื่องของดินฟ้าอากาศนะคะดูให้ดีด้วยนะคะหรืออาจจะมีโอกาสได้เดินทางไปในสถานที่ใกล้น้ำนะคะตามหมู่เกาะนะคะก็ได้ด้วยนะ6ดาบเนี่ยนะคะอะไรที่คุณสงสัยอะไรที่คุณรู้สึกว่าไม่มั่นใจมันไม่เคลียร์มันคาใจเรียกว่าเวลานะคะจะเป็นเครื่องพิสูจน์จะทำให้ทุกๆอย่างเนี่ยมันชัดเจนขึ้นนะคะราชินีไม้เท้านะคะคุณเป็นคนที่เรียกว่าเป็นคนเก่งอยู่แล้วนะเป็นคนที่มีความสามารถนะคะเรียกว่าไหวพริบดีนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เรียกว่าปัญหาสิ่งต่างๆเนี่ยคนวันเสาร์คุณสามารถที่จะเคลียร์แล้วก็จัดการนะคะแก้ไขไปได้อย่างแน่นอนแต่บางสิ่งบางอย่างนะคะก็ต้องเรียกว่าใช้ในเรื่องของคำว่าไหวพริบในการที่จะแก้ไขปัญหาสิ่งต่างๆด้วยก็แล้วกันนะคะใช้ความอดทนนะคะ เรียกว่าไม่มีอะไรที่ได้มาแบบง่ายดายต้องใช้ความอดทนต้องใช้ความพยายามนะคะก็เรียกว่ากาลเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนนั่นเองค่ะใครที่รองานอยู่มีแนวโน้มที่จะได้รับข่าวดีนะคะหรือถ้ามีการปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นก็จะส่งผลดีให้กับคนวันเสาร์นะไม่ได้แย่นะคะส่วนการเงินนะคะเรียกว่ามีแนวโน้มที่จะดีขึ้นนะคะในเรื่องของการเงินขยันเข้าไว้นะคะแล้วก็ต้องรู้จักที่จะออมนะคะนะเรียนรู้ในเรื่องของการออมเงินด้วยนะคะใครที่ชอบเสี่ยงโชคเนี่ยอยากจะบอกว่าหลักๆแล้วจะมีโชคจากงานมากกว่านะแต่ถ้าชอบจริงๆก็ลองไปดูนะคะตัวเลขจากทะเบียนรถค่ะส่วนความรักนะคะช่วงนี้ถือว่าก็ประคับประคองกันไปนะในเรื่องของความรักเรียกว่าดูแลกันช่วยเหลือเกื้อหนุนกันดีนะคะสำหรับคนที่มีคู่นะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังโสดอยู่นะช่วงนี้คุณค่อนข้างจะ เป้าหมายของคุณคือการมีอนาคตที่มั่นคงมากกว่านะคะหรือคุณอาจจะแค่แอบชอบแอบมองใครบางคนแต่มันมีในเรื่องของคำว่าระยะทางความห่างไกลเข้ามานะคะ สุขภาพช่วงนี้คนวันเสาร์นะก็เรียกว่าอาจจะรู้สึกว่าร่างกายอ่อนล้าอ่อนเพลียนะคะเหมือนจะป่วยเหมือนจะไม่สบายนะบางคนนี่ร้อนร้อนหนาวหนาวนะคะช่วงนี้สุขภาพร่างกายด้วยอากาศเปลี่ยนแปลงนั่นเองนะคะมาดูไพ่จิตวิญญาณจะแนะนำอะไรกับคนวันเสาร์ค่ะ อย่าลดมาตรฐานของตัวเองลงมันดีอยู่แล้วที่เธอจะมีมาตรฐานในตัวเองค่ะเลขหน้าไพ่มีเลข2มีเลข6และเลข1ค่ะก็จบลงแล้วสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ